สวัสดีครับแม่สั่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่สันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สันค่ะ
ครับแม่สั่นฝันแม่นครับฝันแนวไหนครับคุณแม่เว้าสู่ฟังหน่อยครับ
แม่ฝันเที่ยวนี่ฝันว่าได้ใส่บาตรปู่เพิ่นมาสามองค์แต่องค์ที่สามนั่นเพิ่นอุ้มเด็กน้อยมา
ครับ
อุ้มอุ้มเด็กน้อยใส่บาตรเด็กน้อยผู้ชาย
ครับ อืมครับผมหลวงปู่
เป็นหยัง ค่ะ
ครับอิหยังก่อครับสิเว้าหยังว่าหั่นนั่นนะ
เป็นสิแปลเป็นเอก
อันเดี๋ยวจังแปลเพิ่นมาสามองค์เพิ่นมาหยังครับแม่สั่น
เพิ่นมาบิณฑบาตนี่ล่ะค่ะ
โอ้มาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
แม่นก็เลยลาดใส่เพิ่นคือหยังจังอุ้มเด็กน้อยมานำก็เลยว่า
ครับ ครับผมเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะครับ
ผู้ชายเด็กน้อย
โอ้ผู้ชาย
ใส่บาตร
น้อยๆอยู่นี่
แม่นยังน้อยๆอยู่นี่นี่นะกำลังซ้ำกำลังหัดนั่งหัดคลานนี่ล่ะนี่
ครับ โอ้ครับเพิ่นเอาโชคมาให้ที่นี่เนาะ
ฝัน
ครับ
นะ
ฝันมื้อใดคะ
ฝันเมื่อวานนี่
ฝันเมื่อวานนี่ครับ
เมื่อวานวันเสาร์เนาะ
วันเสาร์
ครับผม
ฝันคืนวันเสาร์ค่ะ
แปลเป็นเลขเบิ่งครับคุณแม่
คันแปลเป็นเด็กก็สิเก้าสามหนึ่งหั้นแหละ
เก้าสามหนึ่ง
แม่น
พระนี่เป็นเจ็ดได้ครับคุณแม่
เนี่ยถามตาพรเพิ่นว่าเป็นเก้า
<laughs> เป็นเจ็ดครับ
บ่
ครับพระเจ็ด
แต่เพิ่นเป็น
ครับ
เป็นผู้เฒ่าเลยเป็นอันนี้เลยเป็นเป็นโอ้บ่โอ้
ครับ พระเจ็ดสามองค์กับสี่สามเจ็ดครับ เอฟ ซี
เด็กน้อยหนึ่ง
เด็กน้อยก็หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งก็ได้ครับคันถ้าตรงๆนี่ก็คือตัดเลนเอาซะเนาะคุณแม่เนาะ
จังว่า
สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดสามคันถ้ามันเลนสามตัวนี่ก็คือสามเจ็ดหนึ่งครับคันถ้ามากเลขเก้าก็เอาเก้าก็ได้ครับกันไว้นำก็ได้เอาสามเก้าหนึ่งก็ได้ครับ
แต่เพิ่นเป็นปู่เป็นอันนี้นะ
ครับ
น้ำนี่
ครับเอากันไว้นำได้จักหน่อยลางคนก็แปลเป็นเก้าก็ได้
แม่น
ครับ
เพิ่นเป็นผู้เฒ่านั่นนะเพิ่นมาบิณฑบาตต้อง
ครับ คันถ้าตามตำรานี่เพิ่นก็ว่าเป็นเจ็ดแต่บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เคยแปลเป็นเลขเก้าถือค่าย <laughs> มันเป็นเจ็ดครับผมเพิ่นว่าซั่น
บ่ บ่จักแล้ว
<laughs> ครับผมเนาะบ่เป็นหยังครับ
อา
แต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละจังหวัดนี่แปลบ่คือกันอาจสิเขมรก็แปลเป็นอีกตัวหนึ่งครับเนาะแม่สั่นคันถามว่าแม่สั่นมักนี่มักตัวใดครับคุณแม่
มักบ่
ครับให้แปลเลยครับ
พระสามองค์ก็เอาง่ายๆนะสามหนึ่งหนึ่งสามนี่ติ
สามหนึ่งหนึ่งสามนี่ละครับ
เออ
เล็กน้อยก็หนึ่งนี่ละเนาะครับ
เออ เอาง่ายๆ
เอาง่ายๆเลยหน้าบ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่หยังครับคุณแม่
ยี่สิบบัดนี้ติ
บ้านเลขที่ยี่สิบครับผมสองศูนย์ครับอันนี้ประธาน เอฟ ซี ถามมาครับกันไว้ซื่อๆเนาะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าจังไดบาทนี่ครับพระสามองค์นั่นนะครับ
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดแหล้วแม่ก็ใส่บาตรเพิ่นแล้วนี่ติเพิ่นก็
ใส่เลยโอ้ครับผมครับผม
แม่น ใส่บาตรเพิ่นก็กลับอันนี้
ผม ไปเลย ครับ
แม่น
หูเมื่อสะเดิดตื่นขึ้นทันทีครับผมสุดยอดเลยครับ
แม่น จังว่าบ่บ่เคยฝันจักเทื่อแนวนี้จักเทื่อหวา
อืม ครับ
อายุแม่สั่นเหรอคะ
อ้าวอายุแม่สั่นครับ
สี่สิบเก้าแท้
สี่สิบเก้าเนาะ
อายุสี่สิบเก้าปีเนาะครับ เอฟ ซี
พ.ศ. สิบแปดก็สี่สิบเก้าติ
ครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่สั่นครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเนาะถามหยังอีกบ่ครับต้องมีสามดาวสาวหนิงบ่าวทองพูน
บ่มีค่ะบ่
บ่มีแล้วครับ
บ่มีแล้วครั
มีละค่ะ
ครับ
บผมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับคันถ้าฝันเกี่ยวตัวนี้ชื่นชอบเลขตัวนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานสิขึ้นตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับแม่สั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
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 ขอบคุณค่ะแม่สันค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่สันค่ะ
ครับขอบคุณแม่สันครับขอบคุณครับสวัสดี
แม่สันนี่เพิ่นกับฝันว่าเพิ่นใส่บาตรอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ แล้วเพิ่นเห็นพระย่างมาบิณฑบาตเนาะค่ะสามรูปเพิ่นว่าค่ะย่างมาแล้วจังไดรูปที่สามจังอุ้มเด็กน้อยมานำเพิ่นว่าค่ะ เป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะ อุ้มมาบิณฑบาตนำเพิ่นว่าค่ะ และแม่สันเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับชมรับฟังตัวเลขตัวนั้นก็คือสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ สามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง เป็นเลขตีจากฝันค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ของแม่สันเนาะค่ะที่นางใส่บาทเนาะค่ะสองศูนย์สองศูนย์ค่ะสามหนึ่งสามหนึ่งนี่เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็อายุแม่สันเนาะค่ะสี่สิบเก้าปีค่ะสี่เก้าสี่เก้าค่ะ แล้วก็เลขพ่อสอเกิดเนาะค่ะหนึ่งแปดหนึ่งแปดค่ะ เป็นพ่อสอเกิดของแม่สันเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่สันค่ะ ที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่สันเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะค่ะ อย่าลืมตัดกับหมุนนำค่ะ ตัดกับหมุนเนาะค่ะ กันไว้ค่ะ อย่าลืมว่าเด็กสามกับเด็กแปดเป็นตัวเดียวกันค่ะสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันค่ะเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชม อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงได้มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ